สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ ได้รับเคสเคสหนึ่งนะครับ เป็นเคสแจ้งซ่อมนะครับ เครื่อง iMin Touch Screen นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นรุ่น Handheld ลูกค้าบอกว่า เอ้ย มันมีอาการแปลกๆนะครับ ว่า เฮ้ย เวลาเราวางบนโต๊ะเนี่ย มันจะกดไม่ค่อยโดน ง่ายๆ กดแล้วไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยผมแก้ปัญหาเรื่องกดแล้วไม่ได้ให้เรียบร้อยละนะครับ คราวนี้แก้ยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าเจอคือถ้าเขายกเครื่องขึ้นมาแล้วใช้มือจับอย่างนี้ กดได้ แต่ถ้าเกิดวางบนโต๊ะอย่างนี้ หรือแผ่นเรียบๆเมื่อไหร่ กดไม่ได้ มันก็ประหลาดเนะ เกิดขึ้นได้ไง เราก็เลยทำการรับเครื่องลูกค้ามา แล้วก็ส่งมายังศูนย์นะครับ iMin Thailand ก็ทั้งศูนย์เนี่ยทำการเช็คว่า อ๋อ ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากคุณลูกค้าเนี่ยไปไปทำการติดนะครับ แผ่นฟิล์มกันรอย พูดง่ายคือใส่ฟิล์มกระจกนะครับ หรือฟิล์มพลาสติกเข้าไป ทาง iMin Thailand เนี่ยเขาลองทดสอบกับเครื่องรุ่นอื่น ก็ไม่มีปัญหานะครับ ในรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละนะครับแต่เป็นเครื่องใหม่ก็ไม่มีปัญหา ก็เลยลองเขาเรียกว่าแกะฟิล์มนะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยติดมานะครับ ก็คือฟิล์มกันรอยเนี่ยออก พอหลังจากที่ทำการเอาฟิล์มออกปุ๊บ ปรากฏว่าสามารถกดได้เลย ไม่ว่าจะวางโต๊ะหรือยกขึ้นมานะครับ พูดง่าย ทัชได้ดีหมด ก็อันเนี้ยก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ อ่า เขาเรียกว่าใช้เครื่องรุ่นประเภทนี้อยู่ แล้วมีปัญหาว่าเวลาวางโต๊ะเนี่ยมันกดไม่ได้นะครับ แต่พอยกขึ้นมาแล้วกดได้ ให้ลองดูนิดนึงว่าเครื่องเนี่ยมันมีการติดฟิล์มกระจกกันรอยไว้เปล่านะครับ ให้ลองเอาฟิล์มออกดู บางทีมันมาจากฟิล์มครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันอาจจะไม่รองรับฟิล์มบางรุ่นนะครับ อ่า โอเคไหมครับ ซึ่งก็นั่นแหละนะ ต้องเลือกเอา ถ้าอยากติดฟิล์มเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะคือมือขึ้นมากดนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยอยากจะวางก็ได้อะไรก็ได้เงี้ย ก็อาจจะต้องเอาฟิล์มออก หรืออาจจะต้องเป็นเลือกฟิล์มที่มัน อ่า เขาเรียกมีคุณภาพนิดนึงนะครับ หรืออาจจะเข้ากับเครื่องรุ่นประเภทนี้ได้ เอาล่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่า อ่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ สามารถ สามารถเข้ามาอุดหนุนสินค้านะครับ หรือ อ่า สอบถามการใช้งานโปรแกรม POSPOS ได้นะครับ ที่เว็บไซต์ pos pos dot co นะครับ หรือ pospos dot co ขอบคุณครับ